มาปรึกษากันดีกว่า ที่นี่ขาดหมอเหงามากเลย ไหนหมอไม่มา
ก็ ไม่มีเวลาอ่านทบทวนกันเลยอ่านไหนที่มันขึ้นมาก่อนก็เอาก่อน เราฝึก ขึ้นไปบนชั้นนิพพานกันบ่อย แล้วเราก็คุยกับพวก พวกเราพวกนักเรียนทั้งหลายแหละก็ มีความรู้สึกว่า เราเข้าใจในดวงจิตของเราบนชั้นนิพพาน ขณะที่เราคุยอะไรกันแม้กระทั่งเราบวกเลขหนึ่งสองสามเราก็ทำได้ คือตอนนี้เรามีสติสมบูรณ์บนชั้นนิพพาน พอเราลงจากพระนิพพานมาสู่โลกมนุษย์ เราก็สักพักหนึ่งเราก็เข้าใจว่านี่อารมณ์พระนิพพาน พอเรารู้อะไร มีสติก็เป็นอารมณ์พระนิพพานแต่ว่ามันก็อยู่ได้ไม่นานนะ ผมก็เลยถามว่าพี่ว่า สตินี่ถ้าเราใช้ข้างล่างเนี่ย เป็นอารมณ์พระนิพพานใช่ไหมครับที่เราฝึกสติกันเนี่ย ใช่ไหมครับ
มันอย่างเงี้ยหมอ ในช่วงที่เรา ทำจิตสะอาด แล้วเราก็เคลื่อนใจเราไป กราบพระที่นิพพาน ระหว่างนั้นกายภายนอกเนี่ยเราก็ยังสามารถจะแยกทำอะไรเขาได้ หมอจะนั่งเขียนหนังสือทำอะไรก็ได้ สวดมนต์ไหว้พระก็ได้ ความตั้งใจ ที่ตั้งใจจริงๆคือตั้งใจไปที่พระ ตัวตั้งใจนะหมอนะ
ครับ
ส่วนนี้มันไม่ได้เป็นตัวตั้งใจแต่เราทำเพราะว่า มันมันอยู่ในภาวะที่ต้องทำไปด้วยเราไม่อยากทิ้งงาน แล้วเราก็ไม่ได้จะทิ้งวางมันลงไปแล้วก็นั่งเข้าสมาธิเฉยๆ บางที่มันก็ทำอย่างนั้นไม่ได้ แต่ถ้ารอให้เราจะต้องมานั่งเข้าสมาธิแล้วก็ยกจิตไปนิพพาน เราคงมีโอกาสไปถึงนิพพานได้ น้อยหน่อย ต่อวัน
ครับ
ถูกไหมหมอ แล้วเราก็ใช้เวลาทุกทุก ทุกอริยบทหรือว่าที่ทุก เรื่องที่เราทำงานพอเราทำงานโดยไม่มีใครมานั่งคุยนั่งถามไม่ได้วุ่นวายกับเราใช่ไหมล่ะ เราทำคนเดียวทำคนเดียวก็ทำงานไปทำงานไปก็ส่งตั้งใจไปไอ้ตัวตั้งใจที่เราขึ้นไป กราบพระ ไปทูลถาม
ครับ
พระ ตอนนั้นเราไม่ได้มีเรื่อง นิวรณ์ตัวใดตัวหนึ่งมาฝางเราเลย
ครับ
ถูกไหมหมอ
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราเราทำด้วยความไม่สงสัย จิตตอนนั้นเราก็สะอาด
อ๋อครับ
มันสะอาดใช่เพราะว่ามันไม่ได้มีความโลภเราไม่ได้ทำเพราะมีความโลภเกี่ยวข้อง เราไม่ได้ทำเพราะเรามีอารมณ์ไม่ชอบใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งเข้ามาฝาง
ครับ
เราไม่ได้มีอารมณ์หลงอะไร นี่มันว่าง พอจิตมันว่างจากอารมณ์ทั้งสามประการและประกอบกับเรามีศรัทธาอันมั่นคง นั่นจะไปตอนไหนก็ได้จริงไหมหมอ
ครับ
ระหว่างกายกับจิตมาแยกออกจากกันมันไม่ได้แยกจาก อะไรเราไม่แยกด้วยตัวตั้งใจ พอเราตั้งใจปั๊บมันก็ไปที่นั่นปุ๊บเหมือนคุยตอนเนี้ยหมอนั่งฟังผมหรือผมพูดเองผมก็ไปได้
ครับ
ผมพูดไปผมไม่นั่งอยู่กับพระก็ได้ ก็ไปได้
ครับ
เพราะผมตั้งใจไป
อ่า
แต่ถ้าเราตั้งใจตั้งใจมาสนใจเรื่องนี้ปั๊บเรื่องนั้นก็หาย
ครับเรื่องพระนิพพานหายใช่ไหม
หาย
ครับ
นั้นความตั้งใจมันจะมีเพียงนี้ได้เรื่องเดียว
ครับ
ถ้าสองเรื่องมันไม่เป็นมันไม่เป็นอารมณ์เอกคตารมณ์
ครับเข้าใจฮะ
อ่าใช่ไหมหมอ
อ่า
มันไม่ได้หมายความว่า เราทำเฉพาะนั่งหลับตาแล้วเราก็ยกจิตไปนิพพานพิจารณาแล้วก็ไปนิพพานคืออารมณ์เดียว
ครับ
ไม่ได้วัดด้วยกิริยาอย่างนี้
ครับ
แต่วัดที่ตัวตั้งใจของเราว่าเราไปตรงนั้นด้วยอารมณ์ใจเราเรื่องเดียวใช่ไหม เราไม่มีเรื่องอื่นนะ
ครับ
เรากำลังมุ่งมั่นตรงนั้นแต่จะให้เราอยู่ตรงนั้นนานเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าเราทำสองอย่าง
ครับเข้าใจ
มันก็เลยเคลื่อนตกมา
ครับ
พอตกมาปั๊บเราก็ไปอีก
ครับเข้าใจ
อ่าขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ย
ครับ
ในตัวที่เป็นสมาธิ คือตัวตั้งใจ ใช่ไหมล่ะหมอ
ครับเข้าใจ
ตัวตั้งใจแต่เวลาเราตั้งใจไปแล้วเราไม่ได้วอกแวกไม่ลังเลสงสัยไม่มีนิวรณ์ก็เป็นตัวตั้งใจที่มีสมาธิอย่างน้อยก็ผสมฌาน
ครับครับ
แต่เผอิญว่าเราไปด้วยการเคลื่อนใจไป
ครับ
มันก็เลยไปด้วยกำลังของฌานสี่
อ๋อ
อ่าฌานสี่ที่ใช้มันออกไปเพราะเราไม่ได้อยู่ที่นี่เฉยๆถ้าเรานั่งตรงนี้เรานึกเห็นตรงนั้นอย่างนี้เป็นวิชาสาม
ครับ
ไม่ต้องถึงฌานสี่
ครับครับครับ
ใช้อุปจารสมาธิ เราก็สามารถเคลื่อนจิตไปได้ อมองเห็นได้
ครับมองเห็นได้
อ่ามองเห็นได้แต่นี่เราเรานั่งตรงนี้ปั๊บเราทำเนี่ยปุ๊บแต่เราส่งใจไปปั๊บเราเคลื่อนใจไป
ครับ
มันเลยเป็นฌานสี่ใช้งาน แต่เราจะให้มันอยู่อย่างนั้นนานๆเราจะต้องมีความตั้งใจที่มั่น
นานๆข้างล่างหรือข้างบนครับ
ข้างบนนี่หมอเพราะว่าเราตั้งใจส่งไปที่นั่นส่งใจเราไปที่ตรงนั้นแล้วก็ต้อง
อ๋อ ครับครับ
ส่งกับความตั้งใจอยู่ตรงนั้นน่ะนานๆ
ครับ
ถ้าหมอทรงตัวนานๆปุ๊บจนเรื่องข้างล่างเนี่ย หมอไม่ได้ยินเรื่องราวเลย ไม่ได้ยินเหตุการณ์ไม่ได้เห็นอะไรรู้สึกว่าสิ่งนี้มันหายไปจากหมอหมอไปอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ครับครับ
หมอทรงฌานสี่เต็มกำลัง
ครับอ๋อ
เห็นไหม
ครับ
แล้วตอนแรกเราไปแบบฌานสี่ใช้งานหมายความว่า หูเรายังได้ยินตาเรายังเห็นเรื่องงานที่เราทำ ทุกอย่างมันยังเป็นปกติแต่ว่าความตั้งใจของเราเนี่ยไปอยู่บนแดนนิพพาน
ครับ
เราก็ยังเห็นพระ ยังเห็นตัวเราอยู่กับพระเราเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นหมด เรายังสามารถที่จะพูดจะคุยจะถามอะไรก็ได้ ในช่วงเวลานั้นนะหมอ
ครับครับ
ได้แต่มันได้ทั่วขณะเวลา อย่างที่หมอว่าเดี๋ยวก็ต้องลงมา
ครับ
พอลงมาปั๊บตรงนั้นก็หาย
ครับเข้าใจ
หายไปเลย
ฮะ
เหลือตรงนี้เลย
ครับ
พอขึ้นไปใหม่ปุ๊บตรงนี้กับตรงนี้ ข้างบนกับที่เราอยู่มันยังกึ่งกึ่ง เขาก็เรียกฌานสี่ใช้งาน
ครับครับ
แต่เมื่อไรที่หมอไปถึงตรงนั้นปุ๊บตรงนี้หาย
ครับครับเข้าใจ
เป็นฌานสี่เต็มกำลัง
ครับ
เออเป็นมโนเต็มกำลัง
ทีนี้ที่ผมถามว่าที่เราลงมาแล้วเนี่ยเราก็ยังมีสติเขียนหนังสืออะไรได้ แล้วอารมณ์รู้สึกไม่มีโลภกับหลงอันนั้นจะเรียกว่าอารมณ์พระนิพพานข้างล่างได้ไหมครับ
อืม
คล้ายกันมากครับพี่คล้ายกันมากเลยครับ อารมณ์โปร่ง
ถ้าหมอถามเรื่องอารมณ์นะ
ครับ
หมอไม่ได้ถามเรื่องว่าจิตไปอยู่บนแดนนิพพานนะ
ฮะทีนี้
พูดถึงอารมณ์นะหมอ
ครับอารมณ์ฮะ
อารมณ์เนี่ยมันอยู่ที่วิปัสสนา เพราะระหว่างที่เราจะเคลื่อนไปถึงนิพพานได้เราก็ต้องมีวิปัสสนา
ครับ
ถูกไหมหมอ
อ่า
วิปัสสนาก็หมายว่าเราไม่ลังเลสงสัยในว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เรามั่นใจว่าความจริงเราคือจิต เต็มๆเลย นี่คือวิปัสสนาญาณที่เรายอมรับว่าเราคือจิตนี่ไม่ใช่เราเราไม่เราไม่ลังเลเลยขาดสะบั้นออกจากความลังเล
ครับเข้าใจอ่า
ถูกไหมหมอ พอหมอถอยลงมาข้างล่าง
ครับ
อ่า หมอก็ทำปกติแต่ภาพผ้าหายไปแล้วทุกอย่างหายไปแล้วแต่อารมณ์
ครับครับ
อารมณ์ในวิปัสสนาญาณหมอยังอยู่ ถ้าอารมณ์ของหมอยังอยู่ อารมณ์นิพพานของหมอก็ยังไม่เสื่อม
เข้าใจครับ เอาผมเข้าใจครับนี้ฮะ
อ่าถูกไหมหมอ
ทีนี้พอ
แต่โดยธรรมชาติแล้วมันถ้าเราไม่มีวิปัสสนาญาณทรงตัวก็เสื่อม
ครับ ทีนี้พอพูดถึงพวกที่ไม่เคยแยกจิตเลย พวกฝึกวิปัสสนาญาณเดินจงกรมนะฮะ เดินจงกรม ถึงมีสติแข็งมากจนกระทั่ง ร่างกายเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับแล้วก็ นิวรณ์ไม่เข้าเลยเนี่ยขณะนั้นอารมณ์พระนิพพานมีใช่ไหมครับ
ไม่แน่
อ๋อไม่แน่นะฮะ
มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเราเจริญสมาธิกองไหน ได้อา
ด้วย
กับกิริยาแบบไหน
กายา
อ่าแต่ว่าจะเป็นกายาเราจะเดินเวทนาแล้วจะเดินไปพิจารณาไปยังไงแต่ช่วงนั้นมันไม่ได้หมายเอาว่าเราจะรักษาอารมณ์พระนิพพาน อารมณ์พระนิพพานมันจะอยู่ที่ว่าเรากำลังดับทุกข์ได้ ในขั้นสังขารุเบกขาญาณ
ครับเข้าใจแล้วครับ
หมอคิดพิจารณาว่าร่างกายนั้นไม่ใช่ของหมอไม่ใช่ตัวหมอแต่สังขารุเบกขาญาณของหมอไม่เกิด นิพพานก็ไม่เกิด
ครับอ๋อแต่ถ้ารู้ว่าร่างกายเนี่ยไม่มีอะไรหายโล่งหมดแต่ว่าอารมณ์สบายเนี่ยอันนี้ได้ไหมครับอารมณ์พระนิพพานเป็นสังขารุเบกขาญาณ
ผม ผมว่ามันเป็นอารมณ์ของฌาน
ก็มันเห็นไม่มีจริงๆพี่ครับ
ก็มันมันต่างกับคำว่าสังขารุเบกขาญาณไหมล่ะหมอ อ่ะ
ต่างครับเพราะว่าเราไม่ยึดแล้วไม่มีไม่มีอะไรเลยเราโล่งสบายโปร่ง
โล่งสบายเป็นอารมณ์ของฌาน เอาแล้วหมอ <laughs> อารมณ์ของฌานคือมันเกิดจากการที่เราคิดถึงสิ่งที่เราพิจารณา แล้วช่วงเวลานั้นนิวรณ์มันไม่เข้ามากวนใจหมอ
ครับครับ
และสิ่งที่หมอคิดหมอก็เข้าใจว่ามันเป็นความจริงอย่างนี้ มันก็ดูว่ามันโปร่ง ถูกไหมหมอจิตหมอมันโปร่งสบายมันโล่งสบายมันไม่มีอะไรมากวนใจหมอเลยใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
อ่า อย่างนี้ก็เรียกอารมณ์ของฌาน
แต่ว่ามันเห็นจริงๆในดวงจิตมันไม่มีอะไรเลยมันโล่งหมดว่าร่างกายกระดูกของเราเนี่ย มันไม่มีไม่มีลักษณะอย่างว่างไปหมดเลยแต่อารมณ์ว่า
ถ้าคนเราพิจารณาไตรลักษณญาณลงว่าอนัตตาก็เป็นแบบหมอได้เหมือนกัน
อ๋อเข้าใจครับเข้าใจครับ ทีนี้ผมก็เลยถามเรื่อยไปอีกฮะ คือหลวงพ่อเคยพูดว่าในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จึงมีพระองค์มีพระชนชีพอยู่ มีพระ ไม่ใช่เป็นพระเนี่ย ทำได้ถึงฌานสี่ สบายมากกิเลสไม่เข้าเลย ถ้าก็บอกว่า ท่านเป็นพระอรหันต์ละ แล้วก็ลือไปถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเพื่อนบอกยังไม่ได้เป็น ถ้าพอออกจากฌานพับ ออกกิเลสเข้ามาท่านก็ไป กูจะเป็นปราชิกท่านก็ไปกราบขอเข้ามาว่าผมเป็นปราชิกหรือเปล่าเพราะว่ามันสบายจริงๆ ทั้งหลาย เพราะนั้น สบายเขาอย่างนั้นเนี่ยพี่เหมือนกับจบเป็นพระอรหันต์มาแม้กระทั่งหลวงพ่อยังบ่นเลยว่า ครั้งหนึ่งหลวงพ่อเคยคิดว่าเป็นพระอรหันต์เนี่ยเนี่ย ผมอยากทราบว่าขณะนั้น ที่พระองค์นั้นหลวงพ่อถึงฌานสี่มีอารมณ์พระนิพพานปนอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่มี
ไม่มีเลยครับ
ครับ ไม่มี
อ๋อ ผมนึกว่าเพราะว่าแต่ก็ไม่มีกิเลสอยู่นี่พี่กิเลสไม่เข้ามาปน
นี่ ไม่มีกิเลสก็ไม่ได้หมายความว่าอารมณ์ถึงนิพพานนี่หมอ เออ <laughs> แต่ว่าละ
โอ้ โอ้ครับ
อารมณ์ที่มันเป็นฌานสี่ถึงนิพพานจริงๆมันไม่มีสุข ไม่มีปิติ
ครับ
หมอคนที่เขาจบกิจ เวลาถึงความเข้าใจในอารมณ์ที่ถึงแล้วและมีความกระจ่างในในความจริงทั้งหมดโดยไม่มีเรื่องต้องคิดหาเหตุหาผลหาความจริงต่อไป
ครับ
ถึงตรงอารมณ์ตรงนี้ปั๊บมันไม่มีความสุขไม่มีปิติ มันมีเอกคตารมณ์ มันเป็นอารมณ์เฉยๆ
อ๋อ
ไม่ดีใจ ไม่มีปิติ ไม่ได้ตั้งอยู่ในความสุขที่เกิดความโหเราถึงแล้วเราเราเข้าใจดีแล้วไม่มีหมอ มันเป็นอารมณ์สังขารุเบกขาญาณมันเป็นอารมณ์ที่วางเฉยๆเรียบๆธรรมดามากเลย
อ๋อ ครับ
แต่มันเป็นอารมณ์ที่ไม่มีเรื่องอะไรมาคิดไม่มีเรื่องกวนใจไม่มีเรื่องต้องปรุงแต่งไม่มีความหาเหตุหาผลอะไรเข้ามาต่ออีกแล้วมันหยุดเสมอนิ่งของจิตไปเลยก็ได้เป็นเอกตารมณ์ อารมณ์มันเป็นอย่างนี้เมื่อตอนจบ มันไม่มีปิติ ไม่มีสุขเข้ามาปะปนไม่มีความปลื้มใจไม่มีความอิ่มใจมีความดีใจกับสิ่งที่เข้าใจแล้วไม่มีมันจะนิ่งสงบราบเรียบธรรมดามากเลยหมอ
อืมครับครับ
หลังจากนั้นเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่า ทบทวน
ครับ
ทบทวนอาจจะมีอารมณ์เกิดปิติบ้าง เกิดการคลองอารมณ์จิตที่คิดถึงสิ่งที่เข้าใจแล้วใคร่ครวญในอารมณ์แล้วเกิดปิติเกิดสุขเกิดเอกัคตารมณ์อันนี้เกิดได้
ครับ
หมอแต่ในช่วงที่จบกิจหมายความว่าช่วงที่อารมณ์เข้าถึงความจริงแล้วเนี่ยพอถึงปั๊บ เรียบ ไม่มีเลย ปกติมากเลย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนธรรมดา แต่ว่า ไม่มีเรื่องต้องคิดไม่มีเรื่องต้องสงสัย ไม่มีเรื่องต้องคิดต้องไปหาเหตุหาผลต่ออะไรอีกแล้ว มันกระจ่างแล้วแล้วมันก็นิ่งไปเลยธรรมดาธรรมดามากเลย
ซึ่งพี่ที่พูดกันเนี่ยมาก็ผมเข้าใจครับแต่ว่า ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่า ถ้าทำอะไรทั้งหลายแหละเช่นเดินจงกรมจนกระทั่งอารมณ์เนี่ย สบายโลภโกรธหลงไม่เกิด นั่นแหละอารมณ์พระนิพพาน เฉพาะวันวันเขาว่าอยู่อยู่ระหว่างวันที่เหลือเจอในชีวิต หนังสือเล่มนั้นเขียนเพราะนั้นอันนี้ผมก็เลยคิดว่า
เออ
ต้องผิดแน่ๆที่เขียนมางั้น
เออมันเขียนไม่ถูกอ่ะ
ครับ
หมอสังเกตได้
แล้ว
วิปัสสนาญาณจริงกับวิปัสสนาญาณปลอมมันมีเครื่องวัด
วิปัสสนาญาณจริงกับปลอมใช่ไหมฮะ
ครับผม เมื่อว่าเราเข้าเข้าสู่ในอารมณ์วิปัสสนาญาณแล้วเราก็รู้สึกว่าเราได้ใคร่ครวญในความจริงแล้วเมื่อเกิดความ สบายใจอิ่มใจเกิดปิตุมิติเมื่อมีความสุขสดชื่นโอ้โหรู้สึกว่าเรานี่เข้าถึงแล้วเราเข้าใจแล้ว อันนี้ไม่ถึง ขอยืนยันว่าไม่ถึง
อืม
เพราะสิ่งนี้จะไม่เกิด
อ๋อ
สิ่งนี้จะเกิดเฉพาะโลกียฌานเท่านั้น พอถึงโลกุตตรฌานจะไม่เกิดสิ่งนี้หมอการเมื่อเข้าถึงผล
ครับ
พอเข้าถึงผลปุ๊บมันจะสงบนิ่ง มันจะมีไม่มีกระเพื่อม ไม่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่มีปิติไม่มีความสุขมาเข้ามาแทรกแซงเลยมันจะเป็นอารมณ์เดียวนิ่งสงบในความเข้าใจของมันอย่างนั้น นั่นคือหลักของการเข้าถึงผลมันจะมีสิ่งนี้เป็นเครื่องยืนยัน แต่ถ้าเราทำวิปัสสนาญาณหรือว่ากำลังเจริญสมาบัติของเราดีแล้วก็พิจารณาไข้โคนเดินจงกรมหรือนั่งอะไรก็ตามเถิดแล้วเกิดความรู้สึกว่าเราเข้าใจดีเหมือนกับพระอนาคามี ทรงสมาธิจิตดีเข้าการไข้โคนในขันธ์ห้าพิจารณาไม่ใช่เราของเราจริง
ครับ
จนมีความรู้สึกว่าเข้าใจว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราในอารมณ์พระอนาคามีสิ่งที่เกิดคือเกิดปิติ เกิดความสุข
อ๋อ
เกิดความพอใจในผลที่เกิดขึ้น ท่านก็หลงว่าท่านเป็นพระอรหันต์แต่จริงๆท่านไม่ได้ถึงความเป็นอรหันต์แค่พระอนาคามี นั้นตัวที่จะวัดว่าผลมันจะเป็นยังไงดูตรงว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้นน่ะมันมีปิติไหมถ้ามีปิติมีสุขปนด้วยไม่ใช่
อืม
อารมณ์จะต้องเกิดเป็นสังขารุเบกขาญาณไม่ว่ามันไม่มีความคิดอะไรแต่มันสงบในความคิดมันนิ่งสงบแล้วก็มีความโปร่งสว่างภายในเฉยๆไม่มีอาการสิ่งอื่นมาให้เกิดความกระเพื่อมมีความสุขมีปิติไม่มีเลย
อืม
อันนี้คือคืออารมณ์ของผลที่เกิดนะส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
ไม่มีใครก็พูดกัน จะจำไว้ดี เวลาปฏิบัติที่คนเขาหลงกันคือว่า มันพอเรามีปิติมีสุขเธอเชื่อไหมว่าเวลามีปิติกับสุขเธอจะอดที่จะพูดเรื่องในผลที่เธอได้กับคนอื่นไม่ได้ อดใจไม่ได้เพราะว่าความปิติ
โอ้
ความสุขกับหมอ
ครับนะ
มันจะต้องเผื่อแผ่คนอื่นเขา
<laughs>
ถูกไหมหมอ
ครับ
แต่ในพระอรหันต์หรือว่าผู้ที่ถึงแล้วเขาไม่มีนะหมอ ถ้าถึงพระโสดาบันเขาก็ไม่พูดกัน
ไม่ไม่มี ครับไม่ไม่มีเมตตาจะให้เลยฮะ
อุเบกขาหมอ
คือพี่พูดเคยพูดหลวงพ่อเนี่ย เป็นพระอรหันต์เนี่ยก็ยังมีเมตตาที่จะสอนอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้เลยไม่พูดเลยเหรอ
อันนั้นไม่ใช่สอนหมอหมายว่าเราเนี่ยคนหมอหมอเคยได้ยินได้ยินฟังไหมว่าท่านบอกคนไม่ได้คือคนมักจะพูดคนพูดคือคนไม่พูด คนไม่ได้คือมักจะชอบพูด
อ๋อ อ๋อ
คนได้จริงเขาจะไม่พูด
ครับ
หมอเคยได้ยินไหมล่ะ
ครับครับคดี
อันเนี้ยความหมายหมายความว่าคนที่ยังไม่ได้เนี่ยเขาจะมีปิติเขาห้ามใจเขาไม่ได้ที่จะต้องพูด
ครับ อืม
แต่คนที่ได้ถึงแล้วเขาไม่ได้ทรงปิติเขาทรงเอกตาลมเขาไม่จำเป็นต้องพูด ในเรื่องที่เขาถึงแล้วเว้นแต่ว่ามีคนถาม ถามคือการแนะนำทางปฏิบัติเมื่อถึงผล หรือเขาสอบถามเพื่อความหมายว่าคุณก็ถึงเราก็ถึงก็อยากจะทบทวนสอบถามว่าคุณเข้าใจยังไงเราเข้าใจยังไงก็เป็นการเขาเรียกว่า ถ่ายทอด ในสิ่งที่เราเข้าถึงในสิ่งที่พระเจ้าสอนด้วยกันอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ที่ถึงแล้วเขาคุยกัน มันไม่ได้เป็นการโอ้อวดมันไม่มีปิติเข้ามาปะปนมันไม่มีการอยากจะให้คนอื่นเขาต้องรับรู้ในผลที่ตัวเองถึงแล้ว อารมณ์แบบนี้ไม่มีแต่ถ้ามีในบุคคลผู้ใดเชื่อได้เลยว่ายังไม่ถึง จะจำตรงนี้ไว้นะไม่ว่าอาการใดที่เกิดขึ้นในผลของการปฏิบัติถ้ามันมีสิ่งนี้เป็นตัวฟ้องขึ้นมาในใจเธอคือมันยังมีปิติ มันมีสุขติดเข้ามาด้วยนะ เธอโดนหลอก เขาเรียกเป็น ไม่ใช่วิปัสสนาญาณ มันเป็นวิปัสสนูปกิเลส มันปะปนไปด้วยความความหลง ความมีมานะ มันยังมีสิ่งนี้อยู่ในใจอยู่เพียงแต่ตัวเองเจ้าของตัวจะไม่รู้เพราะคิดว่าเราเข้าใจในขันธ์ห้า แม้กระทั่งพระอนาคามียังหลงเป็นพระอรหันต์ได้เลย เห็นไหมล่ะไม่ใช่ว่า คนที่จะเข้าถึงจริงๆเขาต้องตอบเราได้ว่า อารมณ์เข้าถึงมันจะไม่มีหรอกนะ แค่มันแวบเดียวแล้วก็เข้าใจเข้าใจปุ๊บก็ก็คือเข้าใจ จะต้องไปคิดอะไรต่อ มันก็ไม่ได้คิดอะไรต่อ มันก็เรียบเรียบปกติธรรมดาธรรมดา ถูกไหมหมอถ้าเราเข้าใจแล้วก็คือเข้าใจเลยแต่ถ้าเรามันเกิดความเข้าใจแล้วเกิดโอ้อิ่มใจชื่นใจดีใจตัวเองเหมือนคนไม่เคยได้อะ แล้วคิดเพียรแทบตายแล้วโอ้โหกูกระจ่างเลยกูเข้าใจแล้วขันธ์ห้าไม่ใช่ของกูว่าไม่ใช่ตัวกูว่าอิ่มใจ ไม่ถึง ยังไม่ใช่ ร้อยทั้งร้อยที่เพี้ยนไปแบบนี้เลยเยอะคนปฏิบัติ เพราะว่าเขาไม่เคยถึงจุดปลายจริงๆว่าคนที่เขาถึงที่สุดแล้วมันมีอาการอย่างไรมันจะต้องไม่มีวิตกไม่มีวิจารไม่มีปิติไม่มีสุขมันเป็นเอกคตารมณ์ มันจะมีอารมณ์นี้อารมณ์เดียว แต่ยังมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขปะปนด้วยมันก็มีนิวรณ์ ถูกไหมหมอ นิวรณ์ยังมีครบอยู่ นี่คือลักษณะจำไว้นะ เธอจะไม่ค่อยได้รู้หรอกเพราะว่าเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยพูด แต่เราจะพูดให้ฟังว่า ผลของการปฏิบัติมันจะเป็นอย่างนี้คนถึงผลแล้วมันไม่มีไม่มีปิติ ไม่มีความสุข สดชื่นอิ่มใจมันมีแต่ความสุขอันเกิดจากความสงบคือตัวเข้าใจ มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนความสุขจากเหมือนจากเราเข้าฌานแล้วมีความสุขปนด้วยมีปิติปนด้วยเพราะมันจะมาใกล้เคียงกันถูกไหมหมอปิติสุขเกิด จนตัดละปิติสุขเกิดเอกคตารมณ์ทรงฌานสี่ใช่ไหม สี่คนจบมันต้องจบที่ฌานสี่ที่จ๊ะ
แม้แม้กระทั่งอารมณ์ ผู้ที่รับว่า โปร่ง สบายเนี่ยก็ยังยังยังไม่ถึงนะครับ
มันจะรู้ด้วยความรู้สึกของตัวเองว่าเราพอใจในอารมณ์ที่โปร่งหรือสบายไปลักษณะไหน
อ๋อ
ลักษณะว่าเราดีใจ เรายินดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นหรือเปล่าถ้ามีไม่ใช่
อืม
มันจะเป็นฌานโลกีหมด
ครับอ๋อ
ไม่ใช่ฌานโลกุตระ
ครับ
ฌานโลกุตระถ้าตั้งแต่พระอนาคามีถึงพระอรหันต์จะต้องเป็นอย่างนี้ลงเอกตาลมอย่างเดียว